รถเดิมๆใส่ F5 ได้ไหมคันนี้มาให้แนะนำนะครับว่าอยากจะเปลี่ยนเทอร์โบมั้งจะใส่เทอร์โบอะไรดีอ่ะช่างท็อปมาอธิบายหน่อยสิ
จริงๆมันแบบไหนก็ใช้ได้ ก็เลยแนะนำให้เขาดูทั้ง 4C F4C F55 ของ Fake ของ SKS ก็เลยจบที่ตัว F55 ใบแดงมัน
แล้วทำไมไม่ใส่ 44 44 ขับง่ายขับไวขับสนุก
ก็สวย เขาบอกว่ามันสวย
แต่คันนี้เขาก็มีคลัตช์มาแล้วก็จะมาจัดอินเตอร์งานดัดของ Super 4นะฮะชุดนี้ก็จะรวมล้างคอยดีให้ด้วยเลย
30ไม่มีควันเลย โอ้ยโค้งโค้งเป็นไงเดินดีไหมเดินดี
รถเดิมๆใส่ F5 ได้ไหมบอกเลยว่าถ้าจะใส่อะไรก็ใส่ได้รถเดิมๆเนี่ยมึงจะใส่ 46 F55 06 07 08ใส่ได้หมดแหละแต่ว่าจะวิ่งได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง โอเคนะฮะก็เดี๋ยวขอ ใครของใครของมึง
ปิดแล้วปิดแล้ว โอ้ย
คันนี้ก็ มาให้แนะนำนะครับว่าอยากจะเปลี่ยนเทอร์โบมั้งจะใส่เทอร์โบอะไรดีอ่ะช่างท็อปมาอธิบายหน่อยสิเขามาให้แนะนำเทอร์โบแล้วทำไมถึงแนะนำเป็น F55 ครับ ถือเฉยๆ
อ๋อนึกว่าจะแปะ
แหม
ก็ลูกค้าเน้นใช้งานไม่ได้ขับในเมืองบ่อยครับ ก็เน้นเป็นออกต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่ ก็เลยบอกลูกค้าว่าจริงๆมันแบบไหนก็ใช้ได้ ก็เลยแนะนำให้เขาดูทั้ง 4C F4C F55 ของ Fake ของ SKS ก็เลยจบที่ตัว F55 ใบแดง เพราะว่ามันเป็น limited
ทำไม แล้วทำไมไม่ใส่
มันก็สวย
44 44 ขับง่ายขับไวขับสนุก
เขาบอกว่ามันสวย
ใครบอก
ลูกค้า
อ๋อลูกค้าชอบสวย
มันเท่ มันเท่
ชอบแบบเท่ๆ ใช่พี่ใช่
เย้
นั่นแหละมันก็อย่างนั้นแหละนะอ่ะมีเหตุผลไหมแล้วถ้าคนอื่นเข้ามาเขาทำไมบางคันต้องใส่
คุยกับใคร
F44 บางคนต้องใส่ F55 เพราะอะไร
หลักๆก็อยู่ที่การใช้งาน แบบไหนก็ได้นะ
ต้องมาคุยกับมึงก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องคุยกันก่อน
คือถ้ามาหน้าร้านเนี่ยมาคุยกับไอ้ท็อปก่อน น้องท็อปที่เป็นน้องผมนะคนกลางอีกคนนึงน้องต่างนั่นเป็นน้องคนเล็กก็ถ้าอยากจะปรึกษาก็มาปรึกษาได้แต่ถ้าไปปรึกษาตาพจน์ก็อาจจะแบบว่าตัวไหนก็ได้พี่ชอบแบบไหนอะ ขับแบบไหนอันนี้จะเป็นตาพจน์ ถ้าเป็นในท็อปก็อาจจะถามก่อนแต่ถ้าลูกค้าเยอะอาจจะแบบว่า อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่ายังไงก็มาถามท็อปก่อนหรือว่า ถ้าทักมาในเพจก็จะบอกราคาคร่าวๆได้ว่าประมาณนี้ถึงประมาณนี้แต่ถ้าจะเอาตัวไหนรายละเอียดเนี่ยอยากให้มาบอกการใช้งานบางทีบอกว่าเฮ้ยผมขับใช้งานนะครับมีซิ่งด้วยไอ้เหี้ยไอ้คำว่าใช้งานกับซิ่งด้วยเนี่ยเป็นยอดฮิตเลยมึงก็พูดอย่างนี้แหละคือมึงจะเอาทุกอย่างในโลกนี้ไงใช้งานด้วยซิ่งด้วยมันขาดอะไรเนี่ย มันก็ครบแล้วซึ่งรายละเอียดที่เขาจะถามเพิ่มขึ้นก็คือใช้งานแบบไหนชีวิตประจำวันเนี่ยบางคนบอกใช้งานของมึงเนี่ยอาจจะแค่ขับวันละ10โล20โล คราวนี้บางคนอาจจะใช้20โลเหมือนกัน2คนแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยเขาขับแบบในเมืองรถติดออกตัว เหยียบเบรกเอาง่ายๆถามก่อนเลย มึงต้องถามเขาว่าสมมติขับ20โลพี่เบรกกี่ครั้ง สมมติพี่เบรก50ครั้งโอเคมึงขับในเมืองแน่นอน แต่ถ้าอีกคนนึงบอกว่าผมขับแค่วันละ10โลครับแต่ผมวิ่งทีเดียวเลย10โลถนนโล่งๆยาวๆผมอาจจะขับ107 108ก็ว่ากันไปเนี่ยมันไม่เหมือนกันเห็นไหมการถามลูกค้าเนี่ยคำว่าขับใช้งานเนี่ยใช้งานแบบไหนต้องมาบอกรายละเอียดถ้าน้องลืมถามก็ต้องแจ้งเขาว่าผมขับประมาณไหนต้องคุยกันเลย บางคนบอกว่าขับทุกวันเลยนั่นแหละอย่างที่บอกมันจะมีขับ2แบบขับทุกวันเนี่ยมึงขับแบบระยะสั้นหรือระยะยาว
อืม
อะไรแบบเนี้ยแล้วก็บางคนนานๆขับที นานๆขับทีอาจจะขับแค่เดือนละครั้งครั้งละ1กิโลก็ได้หรือบางคนนานๆขับทีครั้งหนึ่งอาจจะขับ1,000
อืม
โลตอบไม่ได้คุณก็ต้องมาแจ้งรายละเอียดว่าบางคนเนี่ยเขาขับแบบปีหนึ่ง3ครั้งพี่ปีใหม่สงกรานต์แล้วก็ปีใหม่อีกทีนึง2นี่ป่ะ
อืม
สอง
<laughs> ใช่
ก็มันปีใหม่ก่อนสงกรานต์แล้วก็ปีใหม่ไงก็ปีใหม่วันที่1
ปีละสองครั้ง อ่าแล้วสงกรานต์
สงกรานต์แล้วก็ปีใหม่
31ไงยังไม่ข้ามปี
ใช่ปีเก่าแล้วกันอ่ะโอเคคริสต์มาสแล้วกันนะ
อืม <laughs>
ขับแค่ 2-3 ครั้งกลับบ้านต่างจังหวัดอะไรแบบเนี้ยแต่คราวนี้บอกว่าเฮ้ยขับต่างจังหวัด วิ่งยาวๆดิ1,000 โลอ้าวมึงไม่คิดตอนรถติดใช่ไหม ถูกไหมเท่ากับคุณก็ต้องเลือกตัวที่บูทมันติดไวน้องอาจจะแนะนำโปรแปรพงแปรผัน
อืม
แต่ว่าราคาแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันก็ต้องมาศึกษาแล้วกันถ้าน้องตอบไม่ละเอียดก็ทักมาด่าในไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปจัดการเองโอเคประมาณนี้นี่ก็คือเลยเลือกตัวนี้เข้าไป ตัวนี้เป็น limited ตอนนี้ก็จะมีที่อ้วนจูเนอร์เท่านั้นถ้าเขายังไม่ออก limited 2ออกมานะก็จะไม่มีเลยก็จะมีแค่ limited ที่อ้วนจูเนอร์นั้นใบแดงเพราะว่าทั้งประเทศเนี่ยมันมีทั้งหมด30ลูกอยู่ที่ผมเนี่ย18แล้วอยู่ที่ไอ้ฟิล์ม1เหลือ17ใส่ไปประมาณ16แล้วนี่คันสุดท้าย
เออหมดพอดี
หลอกยังมีอยู่ยังมีอยู่ และอีกอย่างหนึ่งคือไอ้ท็อปถามเขาแล้วเขามีคลัตช์มาแล้วด้วยแต่ถ้ายังไม่มีคลัตช์ก็อาจจะแนะนำ F44 ก่อนเพราะว่ามันคำนึงหลายๆอย่าง ก็จะต้องถามโอ้รายละเอียดมันเยอะว่ะต้องมาคุยกันเองจะถึงจะแนะนำได้เพราะว่า บางคนบอกว่าผมจะเปลี่ยนคลัตช์เหรอพี่แต่ผมยังไม่เปลี่ยนนะอีก5ปีสมมติโอ้มึงขับ F44 ไปเถอะ
<laughs> อืม
ถ้า F5 นะไม่มันขับได้แต่อาจจะไม่นานแต่ถ้าผมบอกว่าอีกสักครึ่งปีผมก็จะเปลี่ยนแล้วโอเคเผื่อได้
อืม น่า
แล้วก็เรื่องอินเตอร์อีกบางคนเนี่ยอยากจะใส่ F5 หัวฉีดเดิมใส่ได้ไหมใส่ได้แต่เราก็จะต้องจูนให้อยู่ใน limit ที่หัวฉีดเนี่ยมันไหว แล้วก็เรื่องอินเตอร์เนี่ย ก็ถ้าสมมติ F5 เรา boost ได้50เราจะมาตั้ง50เลยไหมก็อาจจะไม่ใช่อาจจะตั้งสัก35 40 45ได้แต่ว่าก็ต้องแจ้งว่าอย่าเหยียบเต็มนานๆเดี๋ยวมันจะเรียบร้อยซะก่อน แต่ครั้นี้เขาก็ถ้าเกิดว่าเขามีคลัตช์มาเขาก็มาจัดเทอร์โบ F5 แล้วก็จะมาจัดไอ้นี่ด้วยเลยอินเตอร์ เป็นงานดัดของมึงใช่ไหม
ใช่ครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก็เลยมาจัดเป็นอินเตอร์งานดัดของ Super 4นะฮะชุดนี้ก็จะรวมล้างคอยดีให้ด้วยเลย แต่หลักๆน้องจะไม่ได้พูดก็แบบเฮ้ยอินเตอร์ผ่าคอต้องแจ้งรายละเอียดให้ชัดเจนว่าอินเตอร์ผ่าคอเนี่ยมันแพงกว่าอินเตอร์ไม่ผ่าคอยังไงหนึ่งเลยผ่าคอต้องรื้อคอยดีถ้าไม่ผ่าคอไม่ต้องรื้อผ่าคอปุ๊บต้องมีค่ารื้อแล้วไหนๆรื้อมาแล้วก็เลยล้างคอยดีไปเลยแล้วก็มาผ่าเพราะมึงจะให้แบบเศษอยู่แล้วกูก็ผ่าแล้วก็เชื่อมก็ไม่ใช่ก็เลยต้องล้างคราวนี้ลองมาคำนวณดูปุ๊บถ้าใส่ชุดอินเตอร์ธรรมดาแล้วเราถอดคอยดีมาล้างไอ้เหี้ย ค่าของรวมค่าแรงแม่งก็จะเท่างานดัดตัวนี้อยู่แล้ว ก็เลยแบบเฮ้ย จัดตัวนี้คุ้มกว่ากลายเป็นว่าชุดอินเตอร์ผ่าคองานดัดนะครับเนี่ย อุปกรณ์ยึดต่างๆตรงรุ่นโป๊ะเชะเลยนะฮะ แล้วก็ตัวกรองเนี่ยเขาจะให้เป็นทอร์นาโดเลย ตัวนี้1,000 กว่าบาท งานดัดก็จะประมาณนี้สวยๆโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลองขับลองจูนกันเลยคันนี้หัวฉีดเดิมนะ ไปดูว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่า โอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่ในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไป จูนกัน เงาแม่งเยอะว่ะ หัวฉีดเดิมใช่ป่ะท็อป
อยู่ที่เดิมเหรอ พี่เขาบอกรอพังก่อนไม่เปลี่ยน อ้าว
รอพังเหรอ
เออ
นึกว่ารอตังค์ไอ้ท็อปฟังผิดหรือเปล่า
<laughs> รอพังก่อนค่อยเปลี่ยน
ไอ้เหี้ยทำไมต้องพังด้วยวะเนี่ย
<laughs> นั่นเลย เขาไม่คิดแล้วว่าเผื่ออย่างอื่นมันจะพังตามไปด้วย
บูติดเท่าไหร่ดูก่อนเลย
บูท
ไอ้เหี้ยรอบเขาไม่ตรงนี่หว่า
นั่นน่ะเด็
เขาไปทำเรือนไม้มาเหรอ
เออ
แล้วรอบมันไม่ตรงคราวนี้รอบมันน้อยเยอะอ๋อดูที่นู่นก็ได้
รอบมันน้อย
ดูที่มอนเตอร์เกตก็ได้ตรงแน่นอน
เออ
อีกแล้วรับเถอะ
ฮัลโหล จูนรถอยู่ไม่ได้ไปไหนอยู่กับพี่อ้วนเนี่ย
คันสุดท้ายแล้วคันสุดท้ายแล้ว
ถ่ายคลิปให้พี่อ้วนอยู่เมื่อกี้ <laughs> บอกพี่อ้วนเลย
จะออกคลิปอีกสักคลิปหนึ่งไหม
<laughs> มันถามว่าทำไมถึงไม่รับสายบอกถ่ายคลิปอยู่จำไว้ ไม่เกี่ยวผมแล้วเนี้ย
นึกว่าจะบอกว่าทำไมให้กลับดึกจัง
1,700 1,800ก็ติดแล้วนะเนี่ย1,800บูทก็เข็มกระดิกแล้ว
1,800เลยเหรอไม่ช้าจังวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเออเก็บกระดิก1,800
กระดิกเริ่มกระดิกประมาณ1,800
ใช่
ไม่รู้ว่าบูทแข็งหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ถ้าดูฟิลไม่ดูเข็มกระดิก
ก็แตะแล้วก็ติดเลย
ไม่รู้สึกอ่ะเพราะมันกับคือมันเป็นเครื่อง 2,500คือถ้าเราจะดูเทียบเนี่ยเราจะไปเทียบกับ
<laughs> เออ
1.9 แบบนี้ไม่ได้
อืม
ไอ้พวกนั้นนะต้องเอาบูทมารอแต่พวกนี้เขามีท้องมีแรงบิดอยู่แล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้อง
อืม
1,200 1,300 1,400 1,500ไม่จำเป็น
อืม
แต่ถ้าติดได้ก็ดีแต่ว่าก้านเกินก็จะรับภาระที่มันหนักอยู่
อืม
ถ้าเครื่องมันไหวปล่อยให้เครื่องมันทำงานก่อนก็จะดีกว่า แต่ถ้าติดไว้ได้ก็ถามว่าดีไหมดีแต่อย่าเยอะมากในช่วงต้นไม่ควรจะเยอะมาก เพราะว่ามันจะกลายเป็นเพิ่มภาระบางส่วนไป ถ้าเป็น F44 ก็คงจะติดประมาณ 1,500 1,600 F55 ก็ยืดมาหน่อยอ่ะเดี๋ยวลองเหยียบดูโหมดหนึ่ง
1,600ไหม มีแต่เขม่า
บูทเท่าไหร่
ไม่มีควันเลยบูทไม่ถึง 30เลย
บูทเท่าไหร่ พอ เต็มตัว ปวดเสาไว้
30ไม่มีควันเลย มีตอนสับลูกเดียว
ดูทรงแล้วมันน่าจะใส่ไอ้นี่ให้พี่เขาแน่เลย เวทเกตอะ
อ๋อ ลองดึงไหมล่ะ
เพราะว่ามันน่าจะติดบูทไวกว่านี้อีกด้วยเนี่ย ดึงเลย บูทติดประมาณ 1,800 มันต้องไวกว่านี้อีกนิดนึงแต่ก็ไม่ได้หนีกันเยอะแต่ว่าช่วงต่อเกียร์ก็จะรู้สึกว่าต่างเลยเพราะว่ามันจะกระชับขึ้นเพราะว่ากระป๋องมันไม่คาย แล้วก็ แรงม้าสูงสุดเนี่ยหรือว่าแรงบิดตอนเราซัดไปเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเมื่อกี้มันมีควันช่วงหัวเพราะกระป๋องเนี่ยมันอ้าไงพอมันอ้าปุ๊บเนี่ยบูทมันน้อยน้ำมันที่จ่ายไปเยอะเนี่ยมันก็เลยเผาไหม้ไม่หมด มันต้องเข้าใจก่อนว่าส่วนผสมหลักๆของดีเซลเนี่ยมันเป็นน้ำมันกับอากาศนะ เดี๋ยวเราแก้ไขแป๊บนึงเจ๋งกำลังอุดกระป๋องอยู่เสร็จแล้ว เรียบร้อย
อืมเรียบร้อยแล้ว
ดูดิว่าบูทติดไวขึ้นสักนิดนึงไหม
เอ้ย เดี๋ยวนะ
เอาซัดทันทีจะหมดทางแล้ว
แต่ก็ติดเลยนะ
ไวกว่าเดิมนะ
เออ
ไป พอ มุด
40
แต่เหมือนหัวฉีดแม่งตันๆนะดูไม่ค่อยลั่นอ่ะ
ใช่ ไปแบบทื่อๆนะ
มันดูแบบไม่ตึงอ่ะลองกลับรถดิ
ไม่วงไม่วากเลยแบบ
ปกติมันจะแวดเลยนะ
อืม นะ
มึงตีนไม่ถึงเปล่าวะ
ผมขยี้ชิบหายแล้วเนี่ยพี่
เพราะว่าพี่คงเงียบเปล่าวะ แต่มันก็น่าจะมีเสียงที่มันรู้สึกว่า เย้ายวนกว่านี้หน่อย
อืม
ระวังรถอ่ะจัดไป อ๋อ
ได้นะอันนี้
กูว่าหัวฉีดแม่งไม่มันตันว่ะ
อืม
รถวิ่งเท่าไหร่
170,000
มันดูไม่
มันไม่เหมือนรถฟิล์มอ่ะ
มันไม่แฟตอะ แต่รถฟรีมีหัวฉีดไง
เออ แต่ท่อไอฟิล์มมันเงียบกว่าไง
แต่มันเดินกว่านี้นะ
อืม
กดเต็มอีกทีดิ อ๋อ
มันต้องสนุกกว่านี้นะจริงๆแล้วอ่ะ
แล้วบูทไปถึง40แล้วถ้าหัวฉีดมานี่แม่งขยับ45แน่นอน
อืม อืม
เดี๋ยวรอหัวฉีดเดี๋ยวรอหัวฉีดเดี๋ยวบอกเขาก่อน พอเขารู้อยู่เขาอยากจะทำหัวฉีดอยู่แล้ว
อืม <laughs> วันนี้ตอนมาลองรถอ่ะ แล้ว ไอ้น่าจะนั่งทับไอ้ปุ่มนี้มั้งที่กดค้างอ่ะแล้วลูกค้าก็พูดอะไรกับผมไม่รู้แล้วสักพักไอ้นี่แม่งพูดมาฉันฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ลูกค้างงเลย ลูกค้าบอกผมพูดไม่รู้เรื่องเหรอนึกว่าเสียงผมอ่ะ ผมก็เลยต้องบอกเขาว่าเสียงโทรศัพท์พี่
ฉันฟังไม่รู้เรื่องนี้นึกว่าเสียงมึงเหรอ
<laughs> มันเป็นเสียงผู้ชายไงเสียงไอ้นี่ซีรีผมอ่ะ
บ้าเปล่า อ๋อ ก็ต้องผมฟังไม่รู้เรื่องนี่มันพูดฉันเหรอ
เออมันพูดฉันฟังไม่รู้เรื่อง
แต่เป็นเสียงผู้ชาย
เออแต่เป็นเสียงผู้ชาย ลูกค้าก็เลยหลอนเขาน่าจะได้ยินสองเสียง
หาเวีย <laughs> เดี๋ยวแม่งก็แซวกูอีก
ผมให้มันส่งมาให้ดูให้ผมเก็บไว้อยู่ ไอ้คลิปที่พี่เห่าที่ไดโน
หาวทุกครั้งที่จับคอม อ่ะ ไม่แรงว่ะ มันหัวฉีดเดิมแหละมันจูนเค้นได้อีกแต่ว่าอันนี้คือแบบระยะปลอดภัยมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ตืดอ่ะ มันไม่ตะลืดตืดตืดอ่ะอุดมันเมื่อกี้ ต้องโดนหัวฉีดพี่
ทีแรกพี่เขาบอกว่าเขาถามว่าเปลี่ยนหัวฉีดด้วยไหมเขาบอกว่ายังไม่เปลี่ยนแต่รอพังก่อนค่อยเปลี่ยน
รอตังหรือเปล่า
รอพัง
วันนั้นใบแดงก็ไม่มีหัวฉีดไม่ใช่เหรอไอ้คันนั้นน่ะ 2,500
บูธมี มันเหมือนหัวฉีดมันตันอ่ะไม่ใช่ว่า
อันไหน
ไอ้คันที่ทำหลังไอ้ฟิล์มอ่ะ
ไม่ใช่ว่าต้องมีหัวฉีดแล้วจะแรงนะแต่เหมือน
มีเหรอ
คณะสเต็ป
ให้มึงให้กูคุยกับลูกค้าไปนึงได้ไหม
โอเคโอเค
มึงมีไม่มีเฮียอะไรเนี่ยกูจะคุยกับเขาจะได้รู้เรื่องไหมเนี่ยเฮ้ยกูก็ขยันพูดมึงก็พูดเก่งกว่ากูอีก คือถ้าเป็นรถที่มันหัวฉีดปกติอ่ะผมจะรู้สึกว่ามันจะมีน้ำมีนวลกว่านี้หน่อยแต่อันนี้มันวิ่งดีนะแต่ว่าผมว่ามันต้องดีกว่านี้อีก
มันยังได้มันต้องไปได้กว่านี้อีก
ไปได้กว่านี้อีกแต่วิ่งดีขับสนุกแล้วแหละแต่ว่า มันได้กว่านี้มันได้กว่านี้ เพราะว่าถ้ามีหัวฉีดอะพอน้ำมันมันมาบูทมันจะมาเองแต่อันเนี้ยน้ำมันไม่มาผมพยายามจูนจะเค้นแล้วแต่ผมกลัวว่าเดี๋ยวจะอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวมันจะพังสมใจไม่อยากให้มันพัง อยากให้แบบมีงบเหลือจากส่วนที่ใช้อย่างอื่นเสร็จแล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนดีกว่าไม่อยากให้ถึงกับแบบเฮ้ยพังแล้วเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย
ใช้มันยาว
วันนี้มีคันหนึ่งหัวฉีดจะพัง 1.9 ยังไม่ยอมเปลี่ยนเลยมันเล็กจนไอ้นี่แล้วคลอดไปแล้วมันยังไม่ยอมเปลี่ยนเลยลูกค้าอันนั้นนะลองใช้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อยากได้ก็เอาไป
เติมน้ำมันยัง
เติมเฮ้ยไอ้ต่างเติมให้แล้ว
อ๋อสั่งเติมให้ละ
วันนี้ต้องเบิก
เท่าไหร่
เหลือแค่นี้แล้ว
เดี๋ยวน้องรวมยอดให้ วันนี้มีเรื่องโง่ๆของเจ๋งมาเล่าให้ฟัง2เรื่องนะฮะก็เมื่อกี้ผมไปอู่ใหม่กับไอ้เจ๋งมาคันนี้ไป ผมก็กลับมาจากเส้นพหลนั่นแหละเข้าเส้นไอ้นี่มา
ตัดใหม่วัชรพล
ตัดใหม่พระพลก็ถึงหน้าบิ๊กซีสะพานใหม่ผมก็เอะใจขึ้นได้เฮ้ย ไอ้เจ๋งบ้านมึงอยู่คลองสองนี่หว่า
คลองสาม
คลองสองคลองสามอ่ะ มึงก็ลงตรงนั้นเลยแล้วมึงก็เดี๋ยวไปทางขวากูจะได้เลี้ยวซ้ายกลับอู่ มันก็โง่ไม่ยอมลงใช่ไหมที่กูเล่าให้มึงฟังอ่ะแม่งก็นั่งติดรถมาลงอู่เดี๋ยวก็ต้องกลับไปอีก เห็นปะอันนี้เรื่องโง่ที่หนึ่งละ
อ๋อโอเค
แทนที่จะมันถ้ามันรู้จักแบ่งเป็นว่าเฮ้ย กูต้องไปทางนู้นดีกว่ากูลงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันด้วย
ใช่เอาเราต้องนัดตรงนั้นก่อน
อ๋อ
แล้ว เรื่องที่สองไอ้ตังเขายืมมอไซค์เจ๋งไปเขาโทรมาถามเติมน้ำมันอะไรไอ้เจ๋งก็บอก95ไอ้ตังก็ถามว่า95เท่าไหร่ไอ้เหี้ยแทนที่จะบอกว่าเฮ้ยสัก100 200เขาจะได้เติมให้เต็มถังล้นไปเลยไอ้เหี้ยนี่บอก95 45ไอ้เหี้ยเขาก็เลยเติมมาให้แค่45มันโง่หรือมันโง่เนี่ยฮะ
ได้มาขีดนึง
ได้มาขีดหนึ่งนั่นแหละ45มึงอะ ไอ้เหี้ยแล้วเขาขับไปเป็น100 โลมั้งนะไอ้ชิบหาย
ปากไวไปหน่อย
ติดเล่นติดเล่น
โลอยู่เลยแต่สายไหมอะ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวไปดูลูกค้าไอ้นี่หน่อยแล้วกันนะดูก่อนว่าเขาขับแล้วเขาโอเคหรือเปล่าบูธติดช้าไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เวลาดูรอบเครื่องพี่ดูตรงไหน
บางทีก็ดูนู่นบางทีก็ดูนี่
ต้องไปดูในนู้นพี่อย่าดูตรงนี้
ใช่ผมว่าตรงนี้มันไม่ตรง
ก็
เห็นไหม
มันไม่ตรงพี่
เออ
แม่งห่างกัน500-600นะ
ใช่
รอบเลย ผมต้องดูในนั้นอ่ะ
เออเนี่ย เดี๋ยวตรงเนี้ยไม่เหมือนมันไม่ตรงอ่ะผมว่า
อันนี้แกะทำเองเหรอ
อ๋อผมเปลี่ยนใน ฟิล์มเนี่ยตรงเนี้ย
เปลี่ยนเองเหรอ
ไม่ให้ช่างทำให้
เฮ้ยแล้วทำไมเขาไม่ตั้งไอ้นี่มาพี่
ไม่รู้ดิ ยังไง
ที่น้องบอกเมื่อกี้น้องบอกว่าไอ้ถ้าเปลี่ยนตัวเนี้ยตอนประกอบอ่ะมันต้องตั้งเข็มใหม่ด้วย
อ๋อมันต้องตั้งด้วยเหรอ
ใช่มันต้องตั้งด้วยพี่เดินเบาพี่มันขึ้น600-700อยู่นี่แม่งอยู่200
เออ
ขับง่ายไหม
ง่าย
น่ะเลยโค้งนี้ไปลองเหยียบดูได้เลยพี่ อ่ะไป เปลี่ยนเกียร์ที่ 4,000 รอบนะดูจากมอเตอร์เกตสุดเลย เป็นไง
ไม่สุด
ไม่สุด
ยังไม่สุด
เมื่อกี้เปลี่ยนอยู่ 3,600
อ่า
เนี่ย <laughs> ได้ไหม
ได้อยู่แค่นี้ก็โอเคแล้วเนี่ยว่า
แค่นี้โอเคแล้วเหรอแต่จริงๆมันต้องดีกว่านี้พี่
ผมไม่เคย ถึง4,000ทีนะ
ไม่เคยซัดเลยเหรอ
ไม่เคยถึง4,000เลยผมอยู่ประมาณ เต็มที่ก็3,000 3,000 3,000อ่ะ
อืม เออ
2,500อย่างเงี้ย
แต่
3,000
ถ้าซัดอะถ้าจังหวะซัดสุดๆอะเปลี่ยนประมาณ 3,900 4,000 รถจะเดินดี
อืม
ใช่ใช่แต่นี้ก็แตกต่างจากเดิมเยอะแล้ว
ต่างเดิมเยอะ อีกอย่างเส้นโค้งผมไม่เคย
ใช่ทางไม่ชินด้วย <laughs> จะให้ซัดเหมือนตอนผมซัดมันก็ไม่ได้
ใช่ ถ้าทางชินก็ว่าไปอย่าง
ใช่เดี๋ยว
อันนี้ผมขับถูกไหม
จากที่ผมดูอ่ะปกติแล้วถ้ารถมีโบแต่งปกติผมต้องสอนวิธีหรือว่าแนะนำวิธีการขับแต่ผมดูจากพี่ขับแล้วอ่ะพี่ก็ขับไม่ได้รอบมันก็ขี่ง่ายอารมณ์เหมือนว่าพี่ขับถูกวิธีอยู่แล้วอ่ะ ใช่เพราะว่าปกติพี่ก็ไม่ได้จุ่มไม่เป็นคนจุ่มคันเร่งอย่างเดียวใช่ไหม แบบนี้เขาเรียกขับเป็น <laughs> แต่ให้บูทลอยแล้วกด แต่ลูกนี้มันไม่ค่อยลองมากไงมันเลยขี่ง่ายถ้าได้หัวฉีดหรือว่าถ้าหัวฉีดมันสมบูรณ์กว่านี้พี่มันก็จะสนุกกว่านี้
ถ้าเติมหัวฉีดเข้าไปมันจะสมบูรณ์กว่านี้
ใช่เพราะตอนนี้เหมือนหัวฉีดมันตัน ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยล้างเลย
ไม่เคยทำอะไรมันเลยหัวฉีด
<laughs>
ตั้งแต่ออกรถมา
แม่งแสน
10 ปี
10 ปี
10 ปี
เปลี่ยนเถอะพี่ <laughs> อันนี้โหมดหนึ่ง
มีโหมดหนึ่ง ก็มาอยู่เนาะ
อันนี้เกียร์สี่ด้วยเมื่อกี้
เวลา ถ้าจะเร่งแซงสมมติ
อย่าลืมกลับรถพี่ นี่
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ข้างหน้าขวามือนี่ เดี๋ยวพี่เปิดโหมดสองได้เลย สองเลยอ่ะ
สอง
โอเคอ่ะลองดูอารมณ์โหมดสองหน่อย รีบเปลี่ยนเกียร์จัง เกียร์สาม
สามแล้ว
<laughs> ได้ไหมโหมดสอง เหมือนรีบเปลี่ยนเกียร์ไปอะ3,000 กว่าเองอะเมื่อกี้
เร็วไปเนาะ
อืม
วางโค้ง
<laughs> เดี๋ยวเลยโค้งข้างหน้าไปมันได้ทางตรงอยู่ประมาณ300 เมตรได้อยู่
ได้ครับ
เดี๋ยวเลยขึ้นอุโมงค์มาเว้ย มันต้องเลยโค้งซ้ายไปก่อน เดี๋ยวเลยโค้งซ้ายนั้นไปพี่กดได้เลย ลองเปลี่ยนเกียร์ประมาณ4,000 รอบดู อ่ะกดสุดเลย ไป สุดเลย เอ้าเปลี่ยน เป็นไง เนินดีไหม
เดินดี
มันจะคนละอารมณ์กับโหมดหนึ่งเลย
ไว้ซัดเล่นๆแถวบ้าน
ใช่ใช่เอาทางที่เราคุ้นชินดีกว่า <laughs> ปลอดภัยกว่าอันนี้ลองคร่าวๆแต่ก็ขี่ง่ายนะไม่ได้ขี่ยากมาก
ง่าย แถวบ้าน เมื่อก่อนผมติดสติ๊กเกอร์อ้วนใช่ไหม
อ่า
ผมไปเจอพวกมาสะกิดบ่อย
อ่าโดนดันบ่อย
โดนบ่อย รถผมไม่มีแค่ remap อย่างเดียวไงตอนนั้น
อ่าอ๋อ <laughs> ตอนมีแค่ remap อย่างเดียว
ตอนนั้นมีแค่ remap อย่างเดียว
พวกเห็นติ๊กเกอร์ก็จะล่อก่อนเลย
รอบเลยดูเสือชื่อช่าง
<laughs> โอ้ยโค้งโค้ง เป็นไง
ใช่
สนุกอยู่นะ แล้วตอนมี remap อย่างเดียวนี่พอสู้เขาได้ไหม
สู้ได้เป็นบางคัน
คันไหนมีของหน่อยก็ต้องยอมนะ
เออคันในใช่
คันไหนมีของหน่อยแล้วก็ต้องยอมเข้าไป
ใช่ใช่
แต่ถ้ามาเดิมๆนี่ก็สู้ขาดใจเหมือนกัน
โอ้ได้เลย
<laughs> ถ้ามาเดิมๆด้วยกันนี่ไม่อายใครแน่นอน
ไม่อายเนี่ยเลิกงานแล้วนี่ไปไหนต่อเนี่ย
กลับบ้านดิพี่ <laughs> กว่าผมจะถึงบ้านโหผมขี่รถกลับบ้านประมาณ40 นาทีนะพี่ถ้าตอนกลางคืน
เออ
ใช่ ประมาณเกือบ40โล
ไกลเหรอ
อยู่คลองสามคลองหลวงพี่
โอ้ ไกลเหมือนกันนะ
ถ้าขับมอไซค์ก็ตกวันหนึ่งประมาณ70โล
อืม
แต่ถ้ารถยนต์ก็วันหนึ่งก็ประมาณ80กว่าโลแต่ถ้ารถยนต์มันจะมีค่าทางด่วนเข้ามา มันหนักไป
โอ้
<laughs> ขี่มอไซค์ดีกว่า
ประหยัดด้วยนะ
ใช่ประหยัดกว่าเยอะเลย ทางด่วนก็ไม่เสียน้ำมันก็ถูก โอเค เดี๋ยวให้น้องเช็ครายละเอียดให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวพี่เปิดฝาโปร่งหน่อย ไม่ต้องสอนเลยพี่เขาขี่เป็นอยู่แล้ว เฟี้ยวเลยอ่ะ
ใช่แล้วอ่อนเลย
เดี๋ยวให้น้องเก็บรายละเอียดให้แป๊บนึงอันนี้น้ำหอมกับบินพี่
อ๋อครับ
เดี๋ยวให้พี่เขาไปทิ้งก่อน
ว่าไงบ้าง
ไม่ต้องสอนเลยพี่เขาขับเป็นอยู่แล้ว
พี่เขามืออาชีพ มึงไม่รู้เหรอ พี่เขามี F5 Pro อยู่ลำหนึ่งอะ
โอ้เย็นเคใช่เหรอ
ไม่รู้เหรอเนี่ย
เมื่อกี้ยังขี่บอกให้เปลี่ยนเกียร์ 4,000 พวกเปลี่ยน 3,500 เลยบอกไม่ชิน
อ้าวไหนบอกไม่ต้องสอนไง
ไม่ชินโค้ง
อ๋อ
แต่ขับอะไรใช้งานอะไรพวกนี้ขับได้หมดเลย
มึงไม่รู้เหรอพี่เขาขับ circuit ด้วย
โอ้โหเย็นเค
ฮะ
ถึงว่าโค้งสุดท้ายทำท่าจะไม่ยก <laughs> ต้องห้ามโอ้ยโค้งโค้ง
มองไม่เห็นนะตาเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
อันนี้ 35,000เนอะใช่ไหม
สับ
ใช่พี่ 35ถ้วน
ลดให้ อันนี้ผมโอนนะ
ได้
ได้
เลขเดิมที่มาจำ
เลขใหม่ก็ได้พี่
เอาเรียกใคร
เลขพี่ก็ได้
ธนาคารกรุงไทย
แล้วก็เอาน้ำหอมให้พี่เขาด้วยนะ
ให้ไปเหรอ
ถ้ามันหมดหอมแล้วก็ มีขายพี่
ขอใหม่
<laughs> โอเคนะฮะก็โอเคเรียบร้อย ลูกค้าขับไปอยู่แล้วก็ดีด้วย แต่ว่าคลิปนี้อาจจะเหนื่อยตัดต่อทั้ง2ท่านแล้วก็ท่านที่3อาจจะต้องตัดหรือเปล่าคลิปนี้30 กว่านาทีแล้วอะ <laughs> เห็นบ่นไม่ค่อยมีคลิปให้ตัดไง จัดให้รัวๆโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนโหภาพกล้องนี้แม่งสวยจริงว่ะดูดิ ดูภาพมันเนี่ยดูดิ
ใหญ่ปะ นวลๆเลย
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ